ทิศทางของวันนี้และทั้งสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรมาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกปัด
ค่ะ คุณณัฐฑีคะ ตอนเช้านี้เห็นราคาทองคำย่อลงมาแล้ว วันนี้นั้นทิศทางเคลื่อนไหวจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะก็หลังจากเมื่อวานก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่นักลงทุนก็มีความกังวลเรื่องปัญหาในยุโรปนะคะโดยเฉพาะในทางภาคสเปนนะคะก็จะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้นะคะก็สเปนก็ถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือธนาคารลงไปอีก แปด แห่งนะคะตรงนี้นักลงทุนก็ยังมีความกังวลแล้วก็จะเห็นได้ว่าก็มีการเข้ามาซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะทำให้เมื่อวานราคาทองคำก็ปรับตัวบวกขึ้นไปก็จะเห็นได้ว่าการที่ราคาทองคำสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญอีกครั้งนะคะก็ถือว่ามีสัญญาณบวกในระยะสั้นนะคะก็ให้ดูระดับแนวต้านแรกนะคะที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถ้าเกิดสามารถเบรกผ่านขึ้นไปนะคะก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะซึ่งถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราก็ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะคะส่วนราคาทองคำนะคะแนวรับของวันนะคะก็ให้ดูที่ระดับถ้าเกิดว่ายืนได้เหนือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะคะหรือที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะหรือว่าถ้าปรับตัวย่อลงมาก็ให้ดูที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญถ้าเกิดว่าสามารถยืนอยู่เหนือบริเวณนี้ก็เข้ามาเล่นรอบสั้นแล้วก็เข้ามาสะสมบริเวณนั้นได้นะคะก็ถ้าเป็นเงินบาทก็ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะคะแต่ว่ายังไงช่วงนี้นักลงทุนก็ยังคงรอผลการ เลือกตั้งของทางกรีซในสุดสัปดาห์นี้อยู่นะคะในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะรวมถึงต้นสัปดาห์หน้าวันจันทร์วันอังคารก็จะมีการประชุมของ จี ยี่สิบ อยู่นะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็คาดว่าราคาทองคำก็ยังคงไซด์เวย์อยู่นะคะแนวรับของสัปดาห์ก็ให้ไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนั้นลงไปก็ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญที่บริเวณ สองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะส่วนแนวต้านของสัปดาห์ก็ให้ดูแนวต้านเดิมนะคะของสัปดาห์ที่แล้วที่ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะก็ให้ดู หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะแนวต้านของสัปดาห์ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐฑีมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ